สวัสดีครับ
Seven Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS
เย้
อ่ะ BUS วันนี้นะคะ BUS seven ออกงานเป็นไงบ้างคะร่วมงานกับ Qfresh
พี่รันครับเป็นไง
โอเคครับ
เป็นเป็นไงฮะรัน
ครับผมว่าเป็นการออกงานที่สนุกมากๆเพราะเรามีเกมให้เล่นแล้วก็ปกติเราไม่ได้เอ่อทำทำอาหาร
คือทำอาหารให้คนดูดูอ่ะ
ใช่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 
ใช่วันนี้มีแบบอีเวนต์มีหมายถึงว่ามีกิจกรรมให้เราทำ
ใช่
สนุกสนุกเยอะเลย
ครับสนุกมากครับสนุกมาก
แต่ละคนมีใครทำอาหารอยู่แล้วบ้าง
เออใครใครทำอยู่
ปกติผมทำอยู่แล้วแต่ว่าทำได้แต่กินได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าวันนี้ได้มาลองทำแบบว่า
อ่า
ทำเพื่อกินอ่า
คอปเปอร์น่าจะทำอาหารได้ไหม
ครับผมผมชอบทำอาหารนะ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสายนี้
อะไร
เขาใส่ดู
ทำหลายอย่างไข่เจียวผมก็ทำไข่ดาวผมก็ทำ
โอ้โอ้เดี๋ยวแค่นั้นผมก็ทำได้แล้ว
ผัดผัดกะเพรา
อ่าอันนี้ยากขึ้นมาหน่อยละ
คอปเปอร์
ได้ฮะแต่ว่าเอาจริงหลังๆหลังๆนี้ผมไม่ค่อยทำแล้วเพราะว่าผมเอาข้าวหม้อทอดในน้ำมัน
แล้วคอปคอปเปอร์ทำแล้วใคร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 กิน
ให้ใครชิม
ก็
ตอบไปดิ
เพื่อนเพื่อน
น่าจะรู้นะให้เพื่อนๆกินไงฮะ
อ๋อให้ทุกคนกิน
แต่เพื่อนไม่ค่อยทำแล้วก็เอาข้าวมาทอดอย่างเดียว
เขากินอย่างเดียว
ทุกวันนี้ข้าวหม้อทอดอย่างเดียวไงง่ายๆ
อ่า
Qfresh
โอเค
เมื่อกี้มีเรามีทำแบบว่าแข่งขันกันด้วยเนอะทำเสร็จแล้วกล้าชิมกันหรือเปล่า
กล้าชิม
เอาจริงๆผมไปชิมแบบ
กล้านะ
ไม่ไหวแล้วหิวมาก
เหมือนกัน
เอา
ตอนนั้นยืนยืนอยู่ข้างในเห็นเห็นแบบเทมปุระอยากกิน
อยากกินมากแต่ไม่รู้กินได้ไหม
ใช่
กินได้ดิ
แต่ผมบอกเลยว่าก่อนก่อนลงมาที่ผมซัดแบบว่า
เออใช่ใช่
เยอะมาก
ใช่
เยอะมาก
เมื่อกี้ในในห้องพักพี่เขาก็แบบมีเอามาให้พวกผมกินก็กินกันยับเลยครับ
ใช่
ใช่ครับ
ขอบคุณพี่พี่ Qfresh ด้วยครับ
ของ Qfresh วันนี้เออความสดของ Qfresh วันนี้เป็นไงบ้าง
เรียกว่าสดจากทะเลเลยครับพี่แบบถ้าเป็นกุ้งนี่ก็ตกจากแม่น้ำมาเลย
อ่า
ถ้าเป็นถ้าเป็นทูน่าเนี่ยก็ตกจากแบบทะเลมาเลยเหมือนกัน
เพิ่งออกมาจากเบนเลย
ออกมาเรียบร้อยเลยใช่ก็เอาจริงเอาจริงผมบอกเลยว่าเป็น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  product ที่กินง่ายครับเป็นเป็นแบบว่าเราสามารถในวันที่เรายุ่งหรือวันที่เราแบบว่าต้องการแบบว่าทำทำงานอะไร
ง่ายอร่อยมีประโยชน์
แค่มีหม้อ
เราแค่แกะซองเราแค่มีหม้อ
หม้อทอดไร้น้ำมัน
ทอดไร้น้ำมัน
ครับผม
อะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถทำได้เลย
ครับ
เรียกได้ว่าสดจัด
จบในซองเดียวครับผม
คือเอาสุดอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวฝากผลิตภัณฑ์ Qfresh ให้แฟนๆนะคะตามชิมดีกว่าเพราะว่ามีความสดมาก
ได้ครับ
ครับผมก็ขอฝากทูน่าสไลด์นะครับ มี สอง รสชาติ แล้วก็ขอฝากซีรีส์กุ้งทอดด้วยนะครับ มีตั้งแบบตั้งแต่เอ่อกุ้ง
โอ้เยอะเลย
เทมปุระ
ชุบระแป้งอ่ะอันเดียวกันมั้ย
ทาทาซอส
ข้าวมันกุ้ง
กุ้งเทมปุระทอดมันกุ้งกุ้งกรอบแล้วก็
กุ้งชีส
อ่าใช่กุ้งชีส
ผมกินหมดละ
ครับผม
ครับผมอร่อยมากๆครับ
จริง
อ๋อ
เบียสต้องได้ลองครับผม
ครับผมอยากให้ลองครับ
โอเคอ่ะงานของเรา
ครับ
เป็นไงบ้างที่ถามว่าวันที่แบบฝน
อ๋อ
อย่างไว
Thailand Tour
อ๋อ
ก็เอาจริงดีดีใจมากที่แบบว่าทุกคนแบบแฟนๆทุกคนให้การสนับสนุนแล้วก็แบบเหมือนกับว่าสนใจอ่างานคอนเสิร์ตครั้งนี้ของพวกเรามากแบบพวกเราแล้วแล้วแบบบัตรโซโซเอาไว้มากพวกเราแบบตกใจแล้วก็ดีใจมากครับผม
เป็นไงบ้างเซอร์ไพรส์ไหมแฟนแบบกดบัตรกันหมดไวมากห้าจังหวัด
ครับก็ดีใจมากเลยครับที่แฟนๆก็แบบว่าสนใจในการแบบว่าการเป็นคอนของพวกเราครั้งแรกของพวกเรา
ใช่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 เป็นการเหมือนกับว่าเราเราไปหา Thailand Tour เหมือนกับว่าเราไปหาแบบว่าแฟนๆคลับจากแบบแต่
แต่ละภาค
ในในใช่แต่เราเหมือนเราไปหาถึงที่เลย
ใช่
ไปไปบ้านเขาเราไปนอกนอกนอกมาแล้วนะครับอะไรอย่างเงี้ย
เราเตรียมความพร้อมอะไรกันยังไงบ้างแล้วคะ
อ๋อ
เตรียมความพร้อมตอนนี้พวกเราก็เริ่มเริ่มซ้อมกันมา
ดูดูเดือด
สักสักสักระยะหนึ่งแล้วเริ่มเริ่มเอาจริงเริ่มซ้อมมามาสักพักหนึ่งเลย
ใช่ใช่
ผมก็เหมือนกับว่าช่วงนี้ก็เตรียมเตรียมพร้อมสำหรับอ่าคอนเสิร์ตน้องๆเนี่ยอย่างเดียวเลยครับผม
อืมใช่
แฟนๆค่อนข้างจับตาแบบการแสดงของพวกเราหรือโชว์ของพวกเรา จะมีเซอร์ไพรส์อะไรเยอะขนาดไหน
อ่า
ผมว่ามันเป็นเรื่อง
บอกมันจะไม่เซอร์ไพรส์พี่หมายถึงว่าคือมันมีโชว์
เพิ่มเติมอยู่แล้ว
เพิ่มเติมอยู่แล้วแต่หมายถึงว่าเราเราไม่บอกเลยว่ามันคือโชว์อะไรว่ามันแบบ
มันเป็นเซอร์ไพรส์ไง
เซอร์ไพรส์
แต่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 ก็มันมันก็มีโชว์โชว์ที่แบบใหม่ใหม่ขึ้น
Adapt
ให้ทุกคนได้ดูแน่ๆครับผมใช่
แต่ที่สิ่งที่แบบรอคอยเมื่อไหร่จะถึงสักทีก็คือโม
อ๋อบง
อ่า
ไม่ใช่
บงบง
อะไรครับ
เป็นไงพี่รัน process หรือเปล่า
process ตอนนี้เราถึงไหนแล้วบอก
ถึงไหนแล้วพี่รัน
Process ครั้งที่แล้วผมไปเอ่อออกสื่อกับเปอร์ผมบอกว่าเข้าขั้น finalize
ไปโรงงานแล้วหรือเปล่า ไปโรงงาน
ตอนเนี้ยเอ่อพี่พี่มีพี่ๆไปเช็คคุณภาพกับเช็คพวกดีไซน์ที่โรงงาน
เช็คบริษัทเช็คเช็ค
เช็คสีเช็คเสอ
พี่เขา
ล่าสุดเลย
เอาหนึ่งหรือสามถามนี้
อ่ะเอาหนึ่งหรือสองหรือสาม
หรือสองหรือ
เออพวกเราก็มีมีการแบบออกความคิดเห็นว่าเราแต่ละคนเนี่ยชอบสีอะไรไปแล้วถึงขั้นนั้นแล้วก็
ใช่
ดำด้านหรือดำเงา
ดำหมดพี่อันนี้
ฮะได้หมดเลยเหรอแล้วจะเห็นยังไงอะ
ก็นั่นแหละก็อยู่ในขบวนการที่ว่าใกล้แล้วใกล้แล้ว
แล้วก็มีการแบบไป คิว ซี ที่โรงงานด้วยครับตอนนี้
ซิงเกิลซิงเกิลต่อไปของเราใกล้ออกแล้ว
ครับผม
ใกล้แล้วครับ
ไปก่อนไหม
ครับผมของวงไม่ใช่วงวงแรกของวง BUS Because We I Shine ก็ใกล้จะมาแล้วนะครับ ก็ผมเชื่อว่า บี เอส ทุกคนชอบนะ เหมือนที่คอปเปอร์พูดไปครั้งที่แล้วว่าพวกเรา BUS ทั้งสองคนชอบมากๆครับผม
เพลงเพลง
แล้วก็เพลง
อ้าว
เพลง
แล้วก็
อะไรเหรอ
ซิงเกิล
ผมนี่ผมนี่เป็นผมนี่เป็นบง
เออได้ยินไหมครับช่วยๆกันซิงเกิล
แก้ตัว
นี่เพลงชื่อโกหกนี่พี่รันโกหกแล้ว
เอ้ยทำไม
อ๋อโกหกเหรอเอาเพลงปล่อยวันพรุ่งนี้
ไม่ปล่อยแล้ว
เพลงไม่ปล่อยแล้ว
ไม่ปล่อยแล้วเพราะเราโกหก
อ่ะดีดีอ่ะ Liar Liar ครับผม
Liar เนี่ยเดี๋ยวช่วยๆกันแล้วกัน
ใช่ครับ
ก็นี่นะครับก็เป็นการ comeback สิบสอง คนในรอบกี่เดือนไม่รู้หลายเดือนอยู่นะ
เดือนครึ่งอ่ะ
อ่ะหลังจากที่เราไปเปิดประสบการณ์ห้า ห้า กับ เจ็ด มาเอ้ย ห้า กับ เจ็ด มา
คือมันแบบว่าเราเราเจอความรู้สึกแค่ไหนแค่นั้นเจอแค่น้องชายแล้วเราแบบสามคนมารวมกันเป็นสิบสองคน
ก็รวมกันไป
กลายเป็นไลฟ์
เป็นคนโกหกกลายเป็นคนโกหก
เอ้า
แล้วก็แต่เรื่องจริงคือ สิบเอ็ด กันยานี้เนี่ย
อ่า
จะปล่อยออกมาแล้วนะครับผมเพลง Liar ก็อยากให้ทุกคนติดตามเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยเอาจริงเราซุ่มทำกันนานแล้ว
ใช่ใช่
หมายถึงว่าเราทำกันนานมา
ซ้อมอ่ะ
แต่ว่าเราไม่ไม่ได้บอกก็จะได้ปล่อยสักทีพวกเราก็ดีใจ
ครับผมก็
ฝากเลย
ให้เธอเลี้ยงดูมา
สุดท้ายแล้วกันค่ะเดี๋ยวน้องรักแล้วก็ฝากให้ทุกคนติดตามรักของเราเนาะรักทั้งสิบสองคน
มา
ฝากผลงาน
ครับผมก็
เป็นเกียรติ
วันนี้เรามากัน เจ็ด คนนะครับ แต่ BUS Because of You I Shine เป็นเกียรติมากครับพี่เอ่อ BUS Because of You Because of You I Shine นะครับ มีทั้งหมด สิบสอง คนครับ ก็ฝากวงของพวกเราด้วยนะครับ เรามีอะไรน่าตื่นเต้นให้ติดตาม
เยอะแยะ
เยอะแยะเลยครับในอนาคตอันเร็วนี้
ครับผมเพราะขนาด Liar เรายังซุ่มทำกันมานานเลยตอนนี้เราก็อาจจะ
แล้วก็อาจจะมีเพลงอยู่
ซุ่มทำอะไรบางอย่าง
พอพอพอเราเราอาจจะ
โอเคโอเค
อยู่กับปัจจุบันก่อน
โอเค นั่นแหละครับ
อาจจะอาจจะซุ่มเยอะไปหน่อยช่วงนี้นะครับ
ฝากด้วยครับ BUS is back
BUS is back
สัตว์ไทยแลนด์
โอเคค่ะ